คนนี้มันสอนบ่ได้ มันต้องสอนเจ้าของเอง
คนใดสอน
ไปบอกให้คนคนนั้นสอนเจ้าของเองให้ได้ บ่ได้ไปสอนคนนั้น เพราะว่ามันสอนบ่ได้ มันบอกบ่ได้ มันบอกได้ยาก มันสอนบ่ได้
สอนคนใด
มันต้องสอนเจ้าของเอง ไปบอกให้สอนเจ้าของเอง
ให้สอน บอกเขาว่า ต้องสอนเจ้าของ
ก็คือป๋านี่
เออ
สอนบ่ได้ดอก เว้าเขาหยัง มันต้องไปบอกให้สอนเจ้าของเอง บ่ซั้นมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ฟังเพื่อสอน พวกพระอาจารย์พวกหยังพวกนี้สอนบ่ได้
เป็นหยัง
มันต้องสอนเจ้าของ เพิ่นเว้ามานี่ปึ๊บ เพิ่นบอก เพิ่นบ่ได้สอน เพราะว่ามันสอนบ่ได้ บอกมาปึ๊บ แล้วให้เราไปสอนเจ้าของเองทีนี้ เดี๋ยวสิเกิดเข้าใจผิดอีกสิอธิบาย สอนเจ้าของนี่ หมายถึงพิจารณา พิจารณาตามที่เพิ่นเว้า สอนเจ้าของ แต่เคยเว้าไป ก็เว้าไปมื้อวานนี้เอง จิตมันเป็นลิง ต้องสอนลิงให้มันรู้จัก ความ ว่าคนสอนลิงก็มี สั่นกระดิ่งแล้วไปจิบของให้ มันสอนได้ มันก็เว้าอิหยังซับซ้อน มันบ่มีหยังดอกก็ยังว่า
อ้าว
ก็เว้ากับป๋าซื่อซื่อ
นั่นล่ะก็สิเว้าเรื่องอันนี้ตัวนี้บ่
อดทนนั่งเบิ่งมัน มันเกิดขึ้นก็ปึ๊บ ก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยบ่ปฏิกิริยาอิหยังทั้งสิ้น เบิ่งมัน
ต้องดูภายในของเจ้าของเอง
ส่วนภายนอกนี่เป็นปกติ เบิ่งภายในเจ้าของเอง ภายนอกนี่เฮ็ดเป็นปกติ บ่ต้องโกรธ บ่ต้องวืดวัด บ่ต้องหยังทั้งสิ้น เบิ่งภายในไป ภายนอกก็เฮ็ดเป็นปกติ วิธีเบิ่งนี่ต้องเริ่มจากความคิด ความคิดไหลเป็นสองแบบ ความคิดที่เราเห็นมากที่สุดคือภาพ แต่ความคิดที่เป็นเสียงนี่เราบ่เห็น เห็นได้ยาก แต่สังเกตเบิ่ง ความคิดที่เป็นเสียงนี่มันสิ ซ้อน มันสิเห็นยากกว่าภาพ เบิ่งไหลลงมาฮอดอารมณ์ ไหลปึ๊บเบิ่งลงมา อารมณ์มันเกิดขึ้นตามความคิด นั่นแหละไปสอนเจ้าของ บ่ต้องไปเครียดกับมัน พอเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาก็สิตึงเลยทีนี้ก็
อืม <laughs>
จั่งซี้เลย แต่ตอนแรกบ่ได้เว้าก็
เออ
พอสติมา
แต่เคร่ง
จั่งซี้เลย
เครียด <laughs> ทำท่า
ทำท่าแรง
เออ กิเลส
แต่เป็นจั่งซั้นล่ะ สมัยก่อนเป็นจั่งซั้นอีหลี
มันมารยา
ก็เว้า แต่พอตอนนี้มา
ทำท่าเคร่งขรึม
เออ ยิ้มซื่อซื่อเลย เออ เบิ่งเห็นมันล่ะ มันจั่งซี้นี่
มันมารยา
มันเกรียน
อืม
มันสิโหดเลย
มันสิแก้มันจั่งใด
สิแก้ตัวใด
มารยาของกิเลส
ก็เบิ่งซ้อนในซ้อนในซ้อนในซ้อนให้เห็น
มันสิไปเบิ่งทันบ่ คนบ่ได้ฝึกอยู่เดะ
เบิ่งทันถ้าเราฝึก ถ้าบ่ฝึกก็เบิ่งบ่ทันดอก เราฝึกเบิ่งให้เบิ่งทัน ฝึกเบิ่งตามมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ตามบ่ทันก็ปล่อยไปก่อน รอมันมาใหม่ปึ๊บ ก็ตามมัน บ่ซั้นตอนมันไปนี่ล่ะ เราก็ไล่ตามเบิ่ง ไล่ตามตอนที่บ่เกิดกับตอนที่เกิด นี่มาฟังนี่ ฟังเข้าใจบ่นี่ <laughs> เออ สิเว้า อานาปานสตินี่ล่ะ เว้าหลายรอบ เว้าหลายจนบ่อยากเว้าแล้ว เว้ากับป๋านี่ <laughs> อานาปานสติ
ว่า
ลมเข้าลมออก สูดเข้าไปแรงแรง ค่อยค่อยสูดออกมา เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อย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  เฮ็ดยาวเลย ลมยาวคือลมยาวไปเลย ลมสั้นคือลมสั้นไปเลย ลมธรรมดาคือลมธรรมดาไปเลย บ่ต้องไปปรับเปลี่ยนมัน ยกเว้นมันสิเปลี่ยนเอง
แต่บังคับมันไว้ก่อนว่าตอนแรก
ฮะ
ตอนแรกต้องบังคับมันไว้
สิบังคับอิหยัง
บังคับลมให้มันอยู่ สติอยู่กับลม เพราะว่าฝึกใหม่ๆนี่มันเอานำมันบ่อยู่ดอก
ป๋าต้องไปฝึกฟังเสียงก่อน ไปฝึกมาใหม่ ไปฝึกฟังเสียง เสียงธรรมชาติ เสียงคนเว้า เสียงนก เสียงกา อิหยังต่างต่าง ฟังให้มัน แต่คนธรรมดานี่มักรำคาญเสียงพวกนั้น แต่คนปฏิบัติแล้วไปอยู่แบบนั้น มันสิรำคาญ มันสิ บอก มันก็สิไปตามความคิด อันนี้เบิ่งเอาความคิดออก เราฟังแต่เสียง ฟังเสียงก็คือฟังเสียง มันสิเบิดบ่มีเลย ความหงุดหงิดอิหยังต่างต่างมันสิหายไป นี่ก็ค่อยดึงกลับมาใส่ลม ฟังเสียงลม ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออกจั่งซี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันสิกลับเข้าไปอยู่ในลมลงไปลึกลงไปอีก ทีนี้เราสิกลายเป็นการเบิ่งลมแทน ลมเข้าลมออกไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ ต้องไปฟังเสียงก่อน ไปเฮ็ดมาใหม่ ฝึกใหม่เบิ่ง มันบ่มีหยังยาก มันบ่เกินความสามารถ
สาธุ
เฮ็ดเลย ฝึกตั้งแต่ยามนี้ บอกแต่เคยเว้าว่า เราต้องคิดว่าเราฝึกอยู่ตลอดเวลา เราฝึกตั้งแต่เกิด จนตาย แล้วก็ไปฝึกใหม่ ถ้าบ่สำเร็จบ่ผ่าน ฝึก ฝึกเรื่อยเรื่อย ฝึกเรื่อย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  เฮ็ดให้ได้ในขณะนี้
โอเค